สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ แม่ยอมรับเป็นคนผิดเอง แม่ขวัญ อุษามณี พูดแล้วยอมรับแม่เป็นคนผิดเอง เป็นประเด็นขึ้นมาจากกรณีที่มีหญิงคนหนึ่ง ได้มีการโพสต์ข้อความผ่านสังคมออนไลน์ระบุว่าถูกนายจ้างที่เป็นดาราดังใช้งานเยี่ยงทาสให้กินข้าวจานเดียวกับหมา แถมทำงานไม่ได้เงินค่าตอบแทนอีกต่างหาก ทั้งนี้กับเรื่องราวดังกล่าวหลายคนก็ได้พุ่งเป้าไปที่นักแสดงหญิงขวัญอุษามณีไวทยานนท์ เนื่องจากเมื่อช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเจ้าตัว เพิ่งจะมีการโพสต์รับสมัครคนดูแลสุนัขและแมว แถมพิกัดบ้านยังอยู่รามอินทราซึ่งเป็นสถานที่เดียวกับทางด้านหญิงสาวที่มีการโพสต์อีกต่างหาก และงานนี้ขวัญอุษามณีออกมาแสดงตัวว่าเป็นขวัญเอง เพิ่งปลดแม่บ้านไป2คน ทั้งคู่มาทำงานได้3วัน แต่มาทำงาน แต่ทำให้สุนัขที่ชื่อเจ้านุ่มนิ่มเกือบไม่รอด ไม่เคยมีพฤติกรรมแบบที่แม่บ้านคนนั้นออกมาพูดเลย โดยเฉพาะไม่ให้หลับไม่ให้นอนเลี้ยงหมา 24 ชั่วโมง หรือให้กินข้าวจานเดียวกับจานข้าวหมาไม่จริง มันเป็นการตกลงกันอยู่แล้วว่า จะทดลองงาน2วันค่าจ้างคือ เขากินอยู่กับเรา เขาทำจนกระทั่งหมาขวัญเข้าโรงพยาบาล และคุณหมอก็ตรวจไม่ได้ว่าเพราะร่างกายน้องหมาไม่มีน้ำ ตรวจเลือดไม่ได้ เราก็เลยให้เขาออก แล้วเด็กคนที่ดูแลน้องหมาก็ไม่พาไปด้วย ขวัญได้จ้างคนคนหนึ่ง เราจ่ายเขาถูกปะคะ แต่เขามาทำให้หมาเราเกือบไม่รอด หมาขวัญเองช่วยตัวเองไม่ได้ เดินไม่ได้พะงาบพะงาบ เราถึงจ้างคนมาป้อนน้ำป้อนอาหารให้น้องหมาเรา ส่วนที่ให้เขาทานข้าวจานเดียวกับหมาอันนี้ไม่จริง จะบ้าเหรอใครจะทำแบบนั้น พนักงานออฟฟิศก็อยู่ที่บ้านขวัญ ถ้าขวัญทำแบบนี้เท่ากับว่าพนักงาน 4 5 6 7 คน ที่อยู่ออฟฟิศต้องมีความผิดปกติทางภาวะจิตใจเหมือนกันหมดหรอ ล่าสุดทางทีมข่าวต่อสายตรงถึงแม่แอ๊วปราณีหรือแม่ของสาวขวัญอุษามณี สอบถามถึงเรื่องของที่สาวใช้อ้างว่าถูกคุณแม่ใส่ร้าย ซึ่งเจ้าตัวได้ชี้แจงถึงเรื่องนี้ว่า ยอมรับว่าแม่เป็นคนผิดเอง ที่เลือกเขามาเป็นแม่บ้านด้วยตัวเอง อยู่ได้ประมาณ 2-3 วัน พอเจอพฤติกรรมแบบนั้นเข้าไปเราก็ทนไม่ไหว จึงจัดการให้เขาออกจากงานทันที เหตุการณ์ในวันนั้นแม่ไม่ได้อยู่บ้าน จะมาบอกว่าถูกแม่ใส่ร้ายได้ยังไง และขวัญเองเขาก็มีใบเสร็จชำระค่ารักษาพยาบาล ใบรับรองแพทย์จากโรงพยาบาล ว่าหมาเราป่วยจริงมีอาการขาดน้ำ จะมาพูดแบบนั้นได้ยังไง เรื่องนี้ก็สอนให้แม่รู้ว่า ถ้าเราไม่รู้จักหัวนอนปลายเท้าดี คบคนต้องดูนิสัยใจคอก่อน ถ้าให้เราเปรียบก็เหมือนชาวนากับงูเห่า ซึ่งถ้าหากเขาออกมาโพสต์อะไรก็พยายามอย่าหลงกล และตกเป็นเหยื่อในสิ่งที่คนนั้นออกมากล่าวอ้างและให้ร้ายเรา ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก siamnews.com ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ